แปดโตครับชุดแท็กซี่
คือหมายความว่าไอ้สุดแท็กซี่นี่มีอยู่ยี่สิบแปดตัว
ครับผม
ที่มาบริการให้พี่น้องนั่งเนี่ย
ครับครับบริการนักท่องเที่ยว
ครับ
ครับผม
คือหมายว่าเอาแต่เอาแต่สร้างไงมาแม่นบ่
ครับ เอาแต่สั่งไงมา บริการนักท่องเที่ยวยี่สิบแปดตัว
ยี่สิบแปดตัว
มื้อนี้ก็กำลังแล้วจากงานสร้างกันเลยบางเชือกก็มาบางเชือกก็พักผ่อนก่อน
กับเมื่อยแม่นบ่
ยังเมื่อยอยู่ครับผม
เพราะว่าไปอยู่จังหวัดไปเฮ็ดงานสร้างอยู่พุ่นพักกันไปเบิดแม่นบ่
ครับ ครับเป็นอาทิตย์เนาะ
อ่า
ไปวันจันทร์กลับแลงวันอาทิตย์
ข้าวกินข้าว
คือหมายความว่าเออเฮาเอาใส่รถไปแม่นบ่
ครับเอาขึ้น
ขึ้นรถสิบล้อไป
ครับผมเออ
สารวุฒิคำใบ ผมกำลังแอบดูอยู่ครับ
เออ
อยู่แถวไหน ครับอยู่ลานจอดรถครับ
มันนี่อาคารตัวนี้
เบียร์ลาวไปด้วยเบียร์ลาว
ไหนครับ อันนี้เป็นของอาคารนี่เป็นลานวัฒนธรรมครับ
ครับเบียร์ลาว
ลานวัฒนธรรม
ครับ
บัดนี้โตลานวัฒนธรรมนี่เพิ่นคือบ่สร้างมาแสดงอยู่นี่
แกเสียวมาแสดงเวลางานประจำปีนะครับ
โอ้มามาประจำปีซื่อๆแม่นบ่
จัง จังปีใหม่จังซี่ครับผม ขันจังไอ้
ไปดูที่รถด้วย
มาแสดงอยู่นี่
ลาวุธ
มันอยู่คนละจุดกับหม้องจอดรถ
ผม ตามที่รถมาด้วย
แต่ว่าปกตินี่
น้ำใช่ไหมครับ
แต่มันเฮาแสดงอยู่นี่มันสิได้บรรยากาศหลายกว่าเด้
ด้วยครับ ครับครับมากี่
แมน
กลัวไหมลูกกลัวไหมลูก
นะครับ
กลัวช้างไหมลูก
ให้โชเฟอร์มากินข้าวที่นี่ด้วยเอา
ย่านบ่
แล้วก็เอา น้ำมาด้วย ครับผมครับผม ข้าวกล่องเยอะเลยให้โชเฟอร์มาด้วยแล้วก็น้ำยกน้ำมาด้วย
ตัวหอชมวิวนี่หอชมวิวมันเห็นอย่างในหอชมวิว
เอารับทราบครับ
ขึ้นไปเบิ้งครับขึ้นไปมันสูงกว่าเลี้ยวเบิ้งวิวครับ
เนี่ย อืม
เลี้ยวได้ไกลครับ
เฮาก็ย่างอ้อมนี่แม่นบ่
กลับย่างมานี่ก็ลงเลยครับ
อืม มื้อนี้พากันมาจากตัวนี่
มาสามตัวสี่กำลังมา
อืมสามสี่ตัว เอากลับมาเขาแสดงแล้วแล้ว ส่วนใหญ่นี่ส่วนช่วงเช้าหรือช่วงบ่ายที่ ที่พี่น้องมาหลาย
ช่วงเช้านี่แหละครับ
ช่วงเช้าแม่นบ่
ครับผมช่วงบ่ายก็ เขาก็แสดงช่วงบ่ายสองเนาะ
ครับมันค่ำ
ทำมานี่กับเพิ่นก็ไปหา เฮ็ดแนวอื่นแน่
อือฮึ
<laughs> ครับผม
บัดนี้พากันไปเลี้ยงอยู่ไสบ่นี่
ก็หาตัดหญ้ามาให้ครับปลูกหญ้าไว้ซื้อบักนัดแน่ซื้ออ้อืยกินแน่ครับผม
อ ม ซื้อบางนั้นซื้ออ้อยแน่ปลูกหญ้าแน่
ครับผม
บัดนี้เวลาลงไปนี่มุ่น
น้ำมาไปเยอะไหมครับ
มุ่นอยู่ไกลบ่
พูดแล้วครับไก่ประมาณสามโลนะจะได้
มัน โอ้ พากันไปลงมุ่นไปลงจังไดบัดนี้
บอครับอยู่นี่ครับใส่น้ำสายยางกันนะ
โอ้เอาน้ำสายยางมา
ครับผม
บ่ได้ไปเล่นน้ำบ่
บอครับ
ไอ้ที่เพิ่นทายไปเล่นน้ำนี่หมายความว่า
อ๋อ
เฮาเฮาเฮ็ดจังได
ไอ้แต่ก่อนเพิ่นมีเล่นน้ำเดี๋ยวนี้เพิ่นยกเลิกไปแล้วครับ
อือหือ
ครับผมขอบคุณครับครับ
ครับ มันได้สร้างสร้างทั้ง
ไปครับ
อำเภออื่นมาหาเฮาบ่
มาคือกันครับ
อืม
มา
คือหมายความว่าท้องแรกเพิ่นให้ขายว่าซั่นเถาะ
อ่า
ความเชื่อ
ลูกแรกออกมา
เออลูกแรก
แข็งแรงอิหยังก็เขาให้ขายครับ
ให้ขายออกแม่นบ่
ครับ
แต่ว่าก็มีพิธีเฮ็ดคือแก้เคล็ดว่าซั่นเถาะ
อ่าแก้เคล็ดครับ
อ่าแก้เคล็ดเฮาบ่ต้องขายแต่ว่าเฮาเฮาแก้เคล็ดเอา
อันนี้ลูกสองของผมนี่ลูกสองลูกแรกก็บ่ขายก็ตาย
ลูกซอง เอ้า
บ่ได้เฮ็ดอิหยัง
ส่วนใหญ่มันเป็นจังซั่นแม่นบ่
มันหลายอย่างครับผม บ่รู้คือกัน มันเป็นความเชื่อนะครับ
ก็ก็ก็ความเชื่อแต่ว่ามันก็เป็นจริง
จริงแน่ครับบ่จริงแน่ครับบ่รู้บ่คือ
แม่นบ่ คือส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ช้างตัวแรกที่ออกมาเนี่ยแสดงว่ามันอยู่กับเฮาบ่โดน เพิ่นค่อยให้ขายไปถึงว่าเฮ็ดพิธี ก็ส่วนหนึ่งก็รอดแม่นบ่
ครับ เฮ็ดพิธีก็รอดแหน่
อ่า
บางเทื่อก็มันงำกันก็มี น้องใหญ่กว่าพี่ใหญ่กว่า
อืม อืม
จั่งซี้นะครับ
บัดเวลาเฮาเอาผสมเอาผสมเฮาคัดเลือกพ่อพันธุ์จั่งใด
อยู่ที่เราเลยครับอยู่ที่ผลงานของพ่อพันธุ์
อยู่ที่เฮา อยู่ในพื้นที่ก็ ก็มีอยู่แม่นบ่
โอ้ หลายครับ บ้านตรงข้ามนี่ก็พ่อพันธุ์คือกัน แต่เขาไปมัดที่อื่นแล้ว
อืม
ของผมผมก็มีพ่อพันธุ์เอง แล้วก็พ่อพันธุ์ผมตอนนี้ก็หมดสภาพแล้วไปเอาตัวอื่นอีก ตัวอื่นก็ต้องถามเขาเบิ่งว่ามันจั่งใดจั่งใด
เฮาผสมเที่ยวหนึ่งนี่ราคาหลายปานใด
หมื่นหนึ่งครับ
หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง หนึ่งหมื่น จนกว่าตัวผู้จะไม่ทับ อ่า คันว่าติดในระยะเวลาสามเดือนหรือสี่เดือน ถ้าติดหรือไม่ติด ติดคือว่าท้อง
อ่าอ่า
คันบ่ติดเราก็สามารถเอาไปซ้ำได้ ไปซ้ำคือว่าให้เขาไปทับให้ใหม่
อืม
อ่า แต่เราก็ต้องมีตัดอ้อยตัดหยังไปให้เขาจั่งซี้นะครับ
คือซอยเลี้ยง
ครับ
ก็รับประกันติดวันเถาะ
ครับ
ราคาหมื่นหนึ่ง บัดนี้สร้างสร้างของเฮาเวลาใหญ่มาเฮาตัดง่าเฮาขายง่ายจังได
บ่รู้กิโลเท่าใดเลยตอนนี้ ตอนนี้ผมบ่รู้เลยว่าเขาขายกิโลเท่าใดเดะ
อืม เวลาเฮาขายเฮาขายผ่านจังไดบัดนี้ขายผ่านพ่อค้าคนกลาง
พ่อค้าคนกลางแหน่ บางคนก็มีคนมาท่าซื้อเอาก็มี บ่ต้องผ่านคนกลางก็ได้ครับ
อืม
อือ สิเป็นจั่งซี้
คือแต่ก่อนนี่เห็นเพิ่นเห็นเพิ่นเอามันเป็นเศษง่าบ่ที่เพิ่นเอามาขายอะแม่นบ่
จักแหล้วครับ
ที่เพิ่น
แล้วแต่เรา คือผม
บ่แต่ก่อนในพื้นที่นี่ล่ะของเฮาเนี่ย
ครับ
อยู่ในร้านเพิ่นนั่นน่ะมันจะมีหลังจากที่เพิ่นเอาไปไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วนะที่มันสึมันเหลือไอ้ที่แข็งๆนั่นน่ะ
ครับ มันก็สิมีงากระดูก แต่นำนี้เขา
อืม
เขาเคร่งครัดหลายเกี่ยวกับงาก็คืองา กระดูกก็คือกระดูก
อืม
พลาสติกก็คือพลาสติก
อืม
คันว่าซื้อไปถูกของเทียมก็สามารถแจ้งได้ครับ นำร้านนี้เดะ นำร้านนำศูนย์นะครับ
ครับ
ส่วนพ่อค้าคนกลางผมก็บ่รู้ เพราะว่าเขาบ่มีร้าน จั่งซี้นะ
อืม
คันแท้ก็บอกแท้ บ่อยากให้เสียชื่อหมู่บ้านช้าง เสียชื่อศูนย์นะครับ
ที่เพิ่นไปย่างตามหมู่บ้านส่วนใหญ่มันเป็นของแท้หรือของเทียมบัดนี้
อันนั้นก็บ่เคยสัมผัสเลยครับผม แค่เขาบอกชื่อก็ยังบ่ตรง ถามว่าอยู่บ้านหยัง บ้านจักสาน
อืม
ถามหาผู้ใหญ่บอกผู้ใหญ่พู้นผู้ใหญ่พี้ ผม ผม ผมเป็นลูกชายผู้ใหญ่ครับ
อืม
อดีต อดีตลูกชายผู้ใหญ่ พ่อผมหมดวาระแล้วเดะ
อ่า
พอไปถามเขาว่า
ก็มีคนตั๋วอยู่แม่นบ่
ตั๋วครับผม ก็เลยถาม
อืม
ก็เลยบอกเขาว่าแนวนั้นเวลาหากินอิหยังสิหาตั๋วเขาเด้อ เยอะแยะครับหลายประเภท ควาญช้างมีหลายประเภทครับ ถูกผู้ดีก็ดี ถูกผู้บ่ดีก็บ่ดีเดะ
อืมเดี๋ยวนี้เวลาเพิ่นให้เงินเดือนสร้างนี่สร้างไปออกเล่ได้บ่
บ่ได้ครับ ออกเร่ก็เกมเลยแหละครับผม
คือหมายความจบเลยแม่นบ่
ออกจากโครงการไปแล้ว
ออกจากโครงการ
แต่สามารถไปแห่งานได้
คือคือหมายความเขาจ้างเฮาไปแห่เนี่ยบ่มีปัญหาแม่นบ่
บ่ครับ บ่มีปัญหา
แต่ว่ากรณีที่ว่าเฮาไปหาเองไปย่างเร่ขายของน่ะนะอันนั้นบ่ได้แม่นบ่
บ่ได้ครับ คันรู้คือเรียบร้อยครับผม
บัดนี้สร้างสร้างกลุ่มนี่เป็นของ เขตอื่นบ่
อะไรครับ
ที่เพิ่นไปหาเล่ตามหมู่บ้านต่างๆนี่แหม
ไม่ฟังของผม
ของชุมพล
ครับ
ของชุมพลของสตึกแม่นบ่
ใช่แม่นครับหลายหลายหลาย
คือตัวนั้นเขาบ่ได้มาเข้าโครงการนำเรา เขาเลี้ยงเองเขาไปหากินเอง
ครับประมาณนั้นตอนนั้นเล่มันบูมนะครับ
อืม
เล่มันบูมแล้วก็หมู่เขาก็พากันซื้อ ซื้อช้าง ซื้อช้างมาก็ ทีนี้ กฎหมายมันบ่จักปีปุ๊บผลข้อเสียมันหลายนะครับช้างเล่มันหลาย
อืม
ไปรบกวนเขาตามจังหวัดต่างๆเขาก็เลยให้งดเล่ก็เลยได้มาเปิดโครงการอยู่พี่
อืม
อ่าก็อืมมันคือผิดกฎหมายเนาะเล่ก็เลยมาเปิดโครงการอยู่พี่คือโลกของช้างก่อนอันดับแรกแต่ก่อนมันเป็นโครงการสุรินทร์นำช้างคืนถิ่น
ครับ
พัฒนาสุรินทร์บ้านเกิดโครงการนี้นะครับ มาเปิดตอนปีห้าสี่ว่าบ่แน่ใจ ช้างหลายๆคนเขาก็บ่อยากเล่แล้วชาวบ้าน
อืม
อ่าบ่อยากเล่เขาก็กลับมาอยู่บ้าน มากินเงินเดือนจักพันแล้วยังบ่จักยังบ่ฮอดหมื่นปานใด
ครับ
เสร็จทีนี้ อ่าทีนี้มันรับจำนวนจำกัดเนาะมันรับหลายบ่ได้เขาก็เลยเปิดอีกโครงการหนึ่งคือองค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ตอนนั้นเป็นหมีแพนด้าช่วยช้าง
อือฮึ
อ่าหมีแพนด้าช่วยช้างปุ๊บเขาก็สมัครอีกโครงการสวนสัตว์เขาก็เปิดรับอีกไม่อั้นแต่ก่อน
ครับ ครับ
เปิดรับไม่อั้นในระหว่างนั้นกับพวกเขาก็ยังไปเล่อยู่คือเขา ว่าเงินมันดีเงินมันหลาย
อือฮึครับครับ
อ่าเงินมันดีเงินมันหลายแล้วก็ ไปครับ <laughs> ทีนี้บ่มีบ่อนไปก็ เขาก็เลยบางคนเขาแอบเล่บางคนเขาไปตามปาง ต่างๆทั่วประเทศไทยนะ
คือปังมันก็มีเฉพาะพื้นที่ที่มันเป็นเมืองท่องเที่ยวเนาะ
จังหวัดท่องเที่ยวถูกต้องครับ
อ่า
เขาก็มีเงินเดือนมีเงินทิปเงินสารพัด
ครับ ครับครับ
อ่าแต่กี้ช้างมันบ่หลายส่ำนี้หรอกครับธุรกิจเล่มันดีครับแต่ก่อน มันดีอีหลีนำ มีแบบเดือนปีต่อปีเป็นเดือนนี่หลายหมื่นหลายแสนเลยครับ สร้างโตได้เลยง่ายๆ
ครับ
บางคนเริ่มจากช้างตัวหนึ่งไปเล่มีช้างสามสี่ห้าตัวจั่งซี้
อืม อืมอืม
เขาเห็นว่าเฮ้ย ทางนี้เล่แล้วมันดีเขาก็เลยพากันไปซื้อช้าง ซื้อช้างพากันไปซื้อช้างไปเล่
เพราะแต่ก่อนแต่ก่อนแต่ก่อนมันก็จะมีสั่งเลยเนาะไปไปหากินนำจังหวัดต่างๆในพื้นที่ต่างๆมันก็มันก็ดีก็ถือว่าดีอยู่ก็ถือว่าดีเนาะแต่ว่า
มันหลายเกิน ครับ
มันมีกลุ่มหนึ่งที่เขาเจ้าอนุรักษ์แม่นบ่ เขาเจ้าต่อต้านนะนะ เหมือนกับเอาสัตว์ไป ไปทรมานบ่
ช้างเล่มันอ้วนเลยนะ
ก็ก็อ้วนแล้วแต่ว่าหมายความว่า เวลาพักเขาก็เขาก็ไม่ได้พักนะนะ
มันอยู่ที่คน มันอยู่ที่คนเนาะ
กลางค่ำกลางคืนดึกๆดื่นๆจังซี่ก็พากัน
ก็เฮ็ดจั่งใดก็กู้เงินไปซื้อเนาะเฮ็ดจั่งใดสิพอค่าเงินเนาะ
ย่าง
สร้างโตเป็นล้านเลยครับผม
<laughs> เออ
อ่าเขาก็ต้องเร่งเนาะเร่งหาข้อเสียมันหลายครับช้างเล่
เออ
สมัยบ้านเราครับเขาสิออกแค่ตอนกลางคืนครับ ตอนค่ำตอนค่ำกลับ
แม่น
ดึกๆแล้วก็กลับแต่สมัยอีกสมัยหนึ่งมันบ่แม่นมันเช้าเที่ยงแลงเลยเดะ อ่ามีผลเสียหลายอย่างครับไป รถไปเหยียบเขาก็มีรถไปเอาช้างไปเหยียบรถ
นั่นแหละรถรถ
ทุกอย่างครับมันเสียหลาย
รถ มันเกิดมันเกิดอุบัติเหตุนำน่ะนะ
เออ เกิดอุบัติเหตุเพราะช้างเล่ช้างหยังนี่ เขาก็เลยให้ไปอยู่ปางนี่แหละอ่าเขาไปนำปางผิดกฎหมาย สามารถโทรแจ้งได้
ครับ
ซุมื้อนี้มันก็ยังมีคือเก่าเลยครับ
ก็มีก็มีก็เห็นอยู่ ที่เห็นไปก็มีอยู่เด้ ก็มีอยู่ก็ เที่ยวละสองสามตัว
ครับขึ้นรถเขาจะมีเต็นท์คลุมเลย
ก็เห็นอยู่ แม่น
เต็นท์คลุมข้างบนมีห้องครัวอาหารพร้อม มื้อนี้ไปลงบ้านนี้ก็ขึ้นรถมื้ออื่นก็ไปลงที่อื่นอีก
เขา แม่น แม่นครับ
แต่มันได้เงินอยู่ครับมันได้เงินหลายอยู่ สมัยใหม่นี่เขาไลฟ์สดแล้วครับไลฟ์สดอยู่บ้าน พออยู่ได้
แต่ว่า แต่ว่าเห็นสร้างหลาย หลายตัวเนาะ ที่เขาเจ้าไลฟ์สดเขาเจ้าก็ได้เงินแม่น
ครับ อันนี้หมู่บ้านตะกุ พ่อฝรั่งมาเที่ยว เขา เขามีเป็น เอิ้นว่าหยังเป็น แพ็กเกจ
อืม
เขามา ฝรั่งเริ่มเข้ามาแล้วเดะ
คือผมผมแนมว่า จังหวัดน่าจะมีรถรางเนาะ
รถรางมีแล้วครับมีให้หนังสือ บริการจากลานแสดงมาเขาคอย
โอ้ยก็ คือหมายความว่า ก็ก็ไปตามจุดที่เราเลี้ยงช้างน่ะเนาะ
อุ้ยครับอันนี้มันคือสวนสัตว์เด้เห็นเพื่อว่าจ
ก็ก็ไม่เป็นไรมันก็ทำงานร่วมกันได้อยู่ตัว
มันบ่ค่อยมีแขก พออีหลีซะเออ มันบ่ค่อยมีแขกครับ
คือคือตัวโควิดวางหันมันก็ธรรมดา บัดนี้ถ้าเราถ้าเราเริ่มต้นใหม่เนาะ เพราะว่าเด็กนักเรียนก็เริ่มมาแล้ว ผู้ปกครองก็เริ่มมาแล้ว ถ้าเราเฮ็ด คือเราก็เก็บคือเขาไปสวนสัตว์นี่ไหม เขาก็เก็บค่ารถเราห้าบาทสิบบาท มันก็ได้อยู่ได้อะ
อันนี้บ่รู้คืออันนี้มันเป็น ซื้อบัตรครั้งเดียวเที่ยวได้ทั้งโครงการ
ก็มันย่างที่เราบัดนี้
ก็มีส่ำนี้เลยย่าง
ก็มันย่างบัดนี้มันย่างมันก็เห็นซ้ำนี่เนาะ บัดนี้ในพื้นที่เลี้ยงช้างอีหลีเนี่ย เราก็บ่เห็นนะ
สวนสัตว์กับอบจก็บ่ค่อยจับมือกันเขาแยกออกไปแต่แต่กี้เขาอยู่นำกัน
<laughs>
ไปประชุมผมเคยว่าแล้วเขาสร้างผมอยู่ทั้งสองโครงการ
เออ
ผมว่าเฮ็ดจังไดสิเชื่อมได้เชื่อมเชื่อมกันได้นะ
อือฮึ
สวนสัตว์เขายืนยันว่าเออเขาก็อยากเป็นหนึ่งเหมือนกัน
โอ้ย
อบจเขานี่เป็นเป็น อันนั้นอยู่แล้ว เป็นคนรักอยู่แล้วอบจนี่
คือมันอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วมันบ่อบจ
แม่นแล้วสวนสัตว์เพิ่งเข้ามาแล้วก็เขาอยากแยกเฮ็ดจังซั่นจังซี่ของเขานะ
อืม
มันก็เลยไม่ไปไหนสักทีไม่อยู่ตรงนี้
สวนสัตว์มันก็ยังไม่เป็นสวนสัตว์เด้บัดนี้
บ่ครับ สร้างลานแสดงไว้จากลานเนาะบ่ได้แสดงครับ
ใส่อยู่หม้องใด
อู้นขึ้นไปทางเทิง
ของของสวนสัตว์แม่นบ่
ครับตรงโรงเรียนพวกครูประการขึ้น ลานแสดง หนึ่งจังหวัดเขาบอกบอกว่าบ่ให้แสดงคือกัน กับศูนย์คดมันมีหยังคือกันเขาก็เลยเปิดลานแสดงบ่ได้
เอ้า คือสร้างสองโครงการนี่ คนละหน่วยงานรับผิดชอบ
ว่า
แต่ว่าเฮ็ดหยังคือกันก็บ่ได้
ประมาณนั้นเลยครับ
มันซ้ำมันแย่งมันแย่งลูกค้าบ่
มันซ้ำกันเลย บ่ฮู้คือกันก็มันสวนศูนย์คดมันมีแสดงสิบโมงกับบ่ายสองเนาะ
ครับ
สวนสัตว์สิไปแสดงตอนไหนอะ การแสดงสร้างมันก็บ่มีหยังต่างกันหลายเด้ล่ะ
อือฮึ
มีอีหยังตีบอลวาดรูปมาหมุนห่วงเต้นนะ
อืม
ปาลูกโป่งก็คือกันแล้วเขาสิแสดงหยังให้มันแปลกใหม่อะ เจ้าคิดเบิ่งว่ายากยากที่สิเฮ็ดได้
เวลาฝึกมันยากแม่นบ่
แล้วแต่โตครับผมบางท่าก็ง่ายบางท่าก็ยาก
อือฮึ
สร้างสมองบ่คือกันครับ
อือฮึ แสดงว่า ตัวตัวใดฉลาดก็ราคาดีที่ซั่น
บ่เกี่ยวครับ
บ่เกี่ยวกันอีก
ครับเกี่ยวที่คชลักษณ์ครับผม
โอ้โฮเบิ่งลักษณะท่าทางแม่นบ่
ครับสิซื้อช้างตัวหนึ่งบ่แม่นซื้อเลยเห็นว่ามันเก่งก็สิซื้อจังซี้บ่แม่นเลยครับ
อืม
เบิ่งคชลักษณ์นิสัยจนเบิ่งอีหลีเลยครับผม
แสดงว่าเขาต้องมาเขาต้องมาประจำอยู่พอสมควรแม่นบ่เขาถึงตัดสินใจซื้อได้
ส่วนมากเขาสิซื้ออยู่ทางภาคเหนือครับ แถวบ้านเราขายบ่ค่อยมีครับมีซื้อเขาครับบ่บ่ค่อยมีขายออก
อืม อ๋อไม่จะซื้อมา
ยกเว้นมันดุอีหลีเขาจั่งสิขายออก
<laughs>
คันมันดุก็ขายออกเลยครับเอาไว้เฮ็ดหยังเอามันเอาไว้มันฆ่าเจ้าของนี่เขาว่า
อืม
อ่าส่วนมากดุเขาขายออกครับ คันบ่ดุเขาสิเอาไว้
คือคือคนเลี้ยงจะรู้นิสัยมันเนาะ
ครับเราตัดหญ้าให้มันกินซุมื้อเฮ็ดเจ้าของ
อืม
เฮ็ดบ่ได้ตัดหญ้าให้มันกินสิเอาไว้เฮ็ดหยังล่ะครับ
เออ แม่นอยู่แท้ล่ะ
ถ้าสิไปซื้อโอ้ต้องเบิ่งขนาดครับผมซื้อประวัติสุดยอดเลย แต่ละคนก็เงินล้านเนาะ
ครับ บ่ได้สร้างแฝดที่สมัยที่ เพิ่นพากันบูมตั้งแต่สมัยนั้นมันใหญ่ปานใดแล้วตอนนี้
ผมท่วมหัวแล้ว โอ้อยู่ทั้งคุณครับ ง่าออกตัดสองสามเทื่อแล้วครับ
อืม
ทองคำทองแท่ง อยู่ทั้งคุณเดี๋ยวสิเป็นบ่ายสองเขาการแสดงอยู่นะ แต่มื้อนี้มาแต่น้องชายมันพี่มันบ่ได้มา
โอ้ที่ที่ไอ้
แม่มันก็งานสร้าง
ไอ้ทองแท่งนั่นน่ะ
ครับ
นั่นบ่ตัวนั้นบ่ไอ้สร้างแฝด
ทองแท่งเป็นน้องชายครับทองคำเป็นพี่
ที่สร้างแฝดตอน ที่เขาบูมๆดังๆนั่นบ่
แม่นครับผมนั่นแหละ
อืม
ตอนนี้มันใหญ่แล้วครับเพิ่งสั่งแสดงอยู่นำกันกับผสมอยู่
อืม
เขาก็อยู่ฝั่งทางพุ่นแต่เขาบ่มักทางพุ่น
<laughs>
เขาบ่ งานบ้านหยังทางพุ่นทางชุมพลเราบ่ไปเลย
อืม
นี่อยู่อยู่แต่ศูนย์ศูนย์น่ะเฮ็ดหยังเฮ็ดหมดยกเว้นงานบ้านเจ้าของบ่มักบ่มักคนนำบ้าน
เราจะชมพูนบุรีเนาะ
แม่น เราบ่มักคนนำบ้านทางพุ่นเราบ่มัก
เออ
เรามาอยู่กับบ้านส่วยหลายนะครับ แล้วเราก็ซึมซับไปบางส่วนนั่นแหละ
ก็มักคุกกี้ก็ธรรมดาเนาะ
อืมเพราะทางพุ่นเฮ็ดอิหยังก็บ่บ่ค่อยคืออิหยัง
ครับ
เขาก็บอกทางพุ่นมันบ่ค่อยคือ
อืม
ก็เลยบ่ค่อยชอบ
ตอนบ่ายนี่แขกหลายบ่
ตอนไหนครับ
ช่วงบ่ายที่แสดงนี่
บางมื้อก็หลายบางมื้อก็บ่มี
บางมื้อก็บ่มี ถ้าบ่มีนี่แสดงว่าเราก็บ่ได้เราก็บ่ได้
บ่ได้แสดงกลับบ้านเลย
กลับบ้านเลยเนาะ
โอ้ยตอนนั้นหลายหลายมื้ออยู่ตอนบ่ายบ่มีเช้าก็บ่มีก็มี
<laughs> อืม
มาเล่นซื่อๆเอาช้างบ่ออกกำลังกายช้างย่างซุมื้อมันโตไว โตไวกินหลาย
ถ้าออกไปลงน้ำลงหยังอยู่ไสนี่
สายยาง
สายยาง
ครับ
เอาเราบ่ได้ไปลงมูลบ่
โอ้ยกว่าสิย่างไปฮอดสามกิโลกว่าสี่กิโลพู้น ไผสิย่างไป
จักแล้วเวลาเพิ่นโฆษณาเพิ่นเฮ็ดให้ไล่ไอ้สร้างลงเล่นน้ำเนาะ
โอ้มันอันนั้นต้องมีงานอีหลีครับจ้างไปจั่งสิไป
แม่นบ่
แต่ก็สิมีบางกลุ่มบางคนก็ลงไปเลี้ยงอยู่ทางพุ่น
อืม
เลี้ยงอยู่ทุ่งนั่นนะคือมัดประจำ
คือหมายความเพิ่นอยู่เพิ่นอยู่ใกล้แม่นบ่
บ่อยู่บ่ไกลอยู่จากหมู่บ้านย่างไปเลี้ยงทางพุ่นถึงเวลาเขาขึ้นมาบ้านนี่นะ
อืม ครับ
ไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์เอาขึ้นมาจั่งซี้นะครับ เออถามว่าให้ไปลงซุมื้อบ่บ่ไปดู เมื่อยช้างครับผมเมื่อยเจ้าของนำนะ
เพื่อที่ไปฮอดนั่นนะ
โอ้ยช้างน้อยๆจั่งหมู่ผมไปนี่ร้อนเลยเลยนี่
<laughs>
โหล ไม่กินแล้ว
อ่านะครับน้องแสนคุณก็ลีลางามๆกันต่อนะครับผมลีลาท่ายากจากเชือกนะครับน้องแสนคุณนะ แสนคุณนี่ นะ เกือบได้ แล้วก็เกือบวันนี้อ่าต่อไปนะครับเป็นช้างแฝดนะครับเชือกนี้ชื่อว่าน้องทองแท่งนะครับคู่แฝดทองคำไม่ได้มานะ ชายเดียวดูลีลาแบบจัดจ้านครับผมต้องจังหวะเป๊ะๆนะสุดยอดมากมายอย่ากระพริบตาทุกคน Ready go เลยนิดเดียวก็เกือบได้ครับผมโอ้โหสะใจนะครับเชือกนี้ เอาสุพจน์ครับ เชือก อาเชือกแรกมาเลยนะครับโดนจุดโทษนะครับเริ่มเตะเป็นทีม มาแล้วครับเชือกแรกอัพปรบมือเป็นกำลังใจกับวิลาคำแพงครับผม ว้าว อ่ะพร้อมรับนะครับพร้อมเตะจัดไปหนึ่งสองสาม one two kick go อ้าว เอาคือมาเข่าไหวแท้ สุพจน์ยังไม่ได้ตั้งหลักตั้งหลักแล้วเตะผิดแล้วครับผมโอ้โหขาหลังเคลียร์ผิดอีกแล้วไปแล้วครับหนึ่งประตูนะครับจากน้องคำแพงนะ ขอจังหวะไปเรื่อยครับช่วงนี้มาดูเชือกที่สองกันต่อลุ้นกันต่อนะปรบมือต้อนรับครับน้องน้ำฝนครั เชือก อ่ะต่อไปก็จะเป็นน้องน้ำฝนนะทุกคนนะ น้ำฝนจะทำประตูได้เหมือนกับกำแพงหรือเปล่า ไม่ได้นะครับนี่สมมติงัดออกไปครับผม ต่อไปครับเชือกที่สามครับปรบมือต้อนรับนะครับน้องบ่อพลอย จัดไปจัดไปนะ หนึ่งสองเคลียร์ นี่ขาหลังแต่ไม่แม่นออกข้างไปอีกนะออกข้างไปอีกนะ ต่อไปนะครับแสนคำครับแสนคำ ได้ไม่ได้นะดูลีลาควายลูกนี้ครับควายลูกนี้เข้าไหมเข้าไหมสุพจน์เคลียร์ไป อือฮะ ยังอยู่หนึ่งประตู ต่อไปครับต่อไป ต่อไปก็นะครับเชือกนี้มีชื่อว่านะครับน้องนำโชคนะทุกคนครับ นำโชค จะทำได้ไหมเรียบร้อยครับประตูที่สองมาแล้วโอ้โห ไปลูกเดียวนะครับ อ่าเอาให้เข้านะครับจุ๊บแจง ได้ไหมเรียบร้อยลูกนี้ก็สวยโอ้โหเยี่ยมเยี่ยมแต่ก็เชือกนี้แน่นอน เก่งหลายเก่งหลายครับจัดไปนะเรื่อยๆครับช่วงนี้ผมสามประตูแล้ว สามประตูแล้วครับสามประตูแล้ว อ่าต่อไปต่อไปแล้วแสนคูณนะครับลูกตูที่สี่นะครับเชือกเชือกนี้เชือกนี้เชือกนี้แสนคูณ คูณ คิก โลเข้าด้วยผม มุมแคบก็ยังได้อีกโอ้โหแน่นอนจริงๆ ไปเป็นสี่ประตูนะครับตอนนี้มาสุพจน์ตั้งใจครับ ตั้งใจรับนะ เราจะเสียเราต้องสมาธิเราต้องให้ ได้นะเรายังมียังเสียเพิ่มอีก <laughs> เอาต่อไปครับรุ่นใหญ่กันบ้างครับผมจันทิพย์มาลุยต่อ เชื่อ มาเลยครับมาแล้ว มาแล้วเบรกแล้วหยุดแล้วขอโทษลูกบอลก่อน <laughs> มีการนำความรู้ของต้นมือสับเท้าลูกนี้ปัดมาลูกนี้ไม่เข้าโอ้โห ยังอยู่สี่ประตู ลอง เอาเลยครับเอาเลยครับไขว้ลูกนี้แล้วคุณผู้ชมครับ นี่จังหวะนี้ไม่โอ้เสียจังหวะไปเมื่อกี้นะครับเป็นการสับเท้าหลอกเสียจังหวะนะไม่เข้า ไม่ตรงกรอบประตูนะครับออกข้างไปอีกอ่าต่อไปครับน้องไอด้าลุยต่อ อ่าไอด้านะครับมาเลยครับคุณผู้ชมนะครับจะทำได้เป็นประตูที่ห้าหรือเปล่ารอบแรกวันนี้กินลูกนี้อ้าวเข้าด้วยโอ้โห สุพจน์ครับเสียไปวันนี้รอบแรก ทองแท่งจัดไปทองแท่งเออ เออ กาก กาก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  สุพจน์พร้อมรับทองแท่งพร้อมเตะ นั่นแหละครับขอโทษขอโพยผู้รักษาประตูด้วยนะครับผมจัดไปครับน้องทองแท่งโอ้ยตกเสาประตู แต่ได้ก็ไม่เวลาก็ได้ไปอีกห้าประตูครับวันนี้อ่ะต่อไปก็จะส่งท้ายต่อเลยฮะ เอาท้ายสุดสุดท้ายนะครับต่อไปนะครับน้องสุพจน์จัดต่อเลยนะครับผมเป็นเชือกสุดท้ายนะจ๊ะ ในเวลาเมื่อกี้ก็ห้าประตูนะครับมาส่งท้ายกับเชือกนี้ก็แล้วกันครับผม final show แล้วฮะโชว์ชุดสุดท้ายครับสุพจน์เอาให้ได้กับเขาหน่อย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 โอ้โห ไปลูกนี้นะครับเตะขาหลังเตะไม่ตรงกรอบออกข้างไปโอเคก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะทุกท่านทุกคนครับน้องๆเลยครับขอเสียงปรบมือนะครับเป็นกำลังใจกับน้องช้างเกษตรทุกเชือกด้วยครับผมน้องช้างเกษตรทุกเชือกครับ
ไหนแม่ไปไหนทำไมอยู่คนเดียว